สวัสดีครับ ผมอ้ายไทยช่างเคาะครับ วันนี้ผมมีแนวทางในการถอดกันชนรถ BENZ C300 มาฝากนะครับ สำหรับช่างมือใหม่ที่ใครที่ยังบ่เคยถอดนะครับผม ตรงนี้มีน็อตเกียร์ปอยหนึ่งตัว ตรงนี้เป็นกิ๊บล็อกครับ ข้างล่างเป็นกิ๊บล็อก ด้านข้างเป็นกิ๊บล็อก แต่ด้านบนจะมีน็อตเกียร์ปอยเบอร์ 10 อยู่หนึ่งตัวครับ <coughs> ด้านล่างสุดนี่จะเป็นน็อตเบอร์ 10 กับเกียร์ฟอยล์เบอร์ 10 ตรงนี้จะเป็นน็อตเกียร์ฟอยล์ครับ แต่ด้านล่างลงมาจะเป็นกิ๊บล็อกครับผม กิ๊บล็อกจะมีประมาณสามตัว กิ๊บล็อกจะมีประมาณสามตัว นี่ด้านล่างครับ ด้านล่างจะเป็นน็อตเบอร์ 10 เนาะ นี่ตรงนี้ต้องงัดตัวนี้ออกมาก่อนครับ งัดตัวนี้สองข้างออกมาเลย มันจะมีสองข้างเป็นกิ๊บล็อกครับ ตรงนี้เป็นกิ๊บล็อก งัดออกมาได้เลยครับ นี่งัดออกมาได้เลย แล้วจะมีน็อตอยู่ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านข้างนี่ข้างละตัว ตรงกลางจะมีสองตัวครับ ตรงกลางจะมีสองตัว ตรงนี้งัดออกมาเลยครับ นี่ตรงนี้ต้องงัดกิ๊บออกมาก่อนครับ เราต้องถอดฝาครอบพลาสติกตัวนี้ออกมาก่อนครับ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้สองตัว อยู่ตรงกลางสองตัว ด้านข้างสองตัวครับ ตรงนี้ต้องใช้บล็อกเบอร์ 10 ตัวยาวนะครับ เพราะน็อตค่อนข้างจะยาว ตัวนี้น็อตค่อนข้างจะยาว สองตัวกลางนี่ ตรงนี้จะเป็นน็อตยาว จะเป็นเบอร์ 10 ครับ ตรงนี้จะเป็นเบอร์ 10 ด้านข้างเป็นเบอร์ 10 เหมือนกันครับ เนี่ย ตรงนี้เป็นเบอร์ 10 นี่ตรงนี้เป็นเบอร์ 10 ครับ เบอร์ 10 ข้างละตัว ตรงกลางมีสองตัวครับ นี่ต้องเปิดแผงตรงนี้ออกมาก่อนครับ นี่ผมจะเอาป๊อกกี้ฉีดก่อนนะครับ จะได้ออกมาง่ายหน่อยครับ ตัวนี้ ใช้ตัวจ่วยหน่อย นั่นมันจะออกยาก มันเป็นกิ๊บล็อกอยู่ข้างๆ ครับ นี่ตรงนี้ดึงออกมาได้เลยครับผม นี่ดึงขยับออกมาได้เลยครับ ตัวนี้ผมฉีดไปแล้วมันก็เลยออกง่ายหน่อยครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์ 10 มันจะเป็นตัวยาวๆ ครับ ตรงนี้มันจะออกยากหน่อย เพราะฮูน็อตมันรู้สึกว่าจะเป็นฮูจำกัดครับ นี่ฉีด ฉีด ฉีดตัวนี้แล้วก็งัดออกมาได้เลยครับ งัดออกมาก็จะมีสายไฟอยู่หนึ่งเส้น นี่งัดออกมาได้เลยครับ การถอดกันชนรถ BENZ C300 ก็จะมีประมาณนี้ครับผม แต่ส่วนสายไฟจะอยู่ด้านในนะครับ มีสายไฟอยู่ด้านใน สายไฟอยู่ด้านในต้องไปเข้าไปปลดเนี่ย สายไฟนี่ต้องไปปลดจากด้านในมาครับ ในการถอดก็จะมีประมาณนี้ครับผม